อาจารย์ครับ แล้วถ้าสมมุติช่วงอย่างตอนนี้สติมี แล้วก็ศึกษาพุทธวจนะ
อืม
ท่องจำอะไรแบบได้บ้างอาจจะไม่หมดนะฮะ
อ่า
แต่พอแก่ตัวไปอาจจะ มีเหตุสมมติอ่ะผมว่าเป็นอัลไซเมอร์
อืม
เอ๊ะบุญที่ผมเคยที่แบบเราฟังเราเข้าใจมาเนี่ยคือตอนนู้นเราอาจจะไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว แล้วอาจจะสมมุติเป็นอะไรไปในขณะที่ไม่มีญาติพี่น้องอยู่รอบตัว
อืม
บุญที่เราทำหรือเราฟังเราศึกษามันเนี่ยจะเกื้อหนุนเราได้บ้างไหมครับ
นี่แหละคืออุปนิสัยที่เราทำ จนมันเกิดเป็นกุศลมูล ซึ่งมันจะผลักดันให้เกิดกุศลธรรมเกิดขึ้นต่อเนื่องเอง นะ มันจะเป็นอัตโนมัติ พระเจ้าจึงบอกว่า คนที่มีสุตตะไง ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากจนขึ้นใจจนแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิเนี่ย แม้เขาจะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำการละคุณจะเป็นอัลไซเมอร์คุณจะเป็นอะไรก็ตามขาดสติเวลาตาย ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่งเห็นไหม กุศลมูลเนี่ยมันผลักดันให้โยมได้ไปเกิดในที่ดีแล้วบทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้น สิ่งที่โยมเคยสั่งสมมาบทแห่งธรรมที่โยมได้ศึกษามาได้เล่าเรียนมาได้สั่งสมมา จะไปใช้ตรงนั้นได้ต่อนะ อ่า สติบังเกิดขึ้นช้าแต่การบรรลุธรรมย่อมเกิดขึ้นได้ในเร็วพลันพอโยมระลึกถึง บทแห่งธรรมได้นี่แค่ระลึกถึงนะ ตอนเป็นเทวดาโยมจะบรรลุธรรมทันทีเลย อืมพระเจ้าตรัสอย่างนี้
ครับขอบคุณครับ
ขอโอกาสค่ะ ทางนี้ค่ะ
อืม อ่าบ้างไง
สงสัยเรื่องอินทรีย์อะค่ะ
อืม
คนที่อินทรีย์อ่อนสามารถฝึกให้เป็นอินทรีย์แก่ได้ไหมคะ
ได้สิ
แล้วฝึกยังไงคะ
เจริญสติปัฏฐานสี่ อานาปานสติกายคตาสติทำมากๆเหมือน เหมือนพระอานนท์เนี่ยเป็นโสดาบันใช่ไหม เราจึงไม่สงสัยทำไมพระพุทธเจ้าบอกพระอานนท์อยู่บ่อยๆว่าอานนท์เจริญให้มากกระทำให้มาก เจริญให้มากกระทำให้มาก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  นะ มันจะเร่งอินทรีย์ได้ พระอานนท์เป็นโสดาบันแต่แรกเนี่ย ถ้าท่านขี้เกียจ ท่านก็จะเกิดอีกเจ็ดคราวจริงไหม
ค่ะ
หรือสองถึงสามคราวหรือคราวเดียวใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี่แสดงว่าท่านต้องขยัน ท่านต้องขยันท่านจึงสปีดอินทรีย์ของท่านพอผู้เช่าใช้เจโตไปดูอีกทีหนึ่ง อานนท์จะปรินิพพานในทิฏฐธรรม เห็นไหม
ค่ะ
ในตภาพนี้อย่างเงี้ย นี่คือภพมนุษย์เลย คุณสมบัติพิเศษของภพมนุษย์ที่สปีดได้ นะเทวดาเลยอยากมาเกิดไง
ค่ะ
มีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอด เท่ากับว่าตอนเนี้ยโยมพวกเราทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่สูงมาก
ค่ะ
ในการบรรลุธรรม เราก็อย่าปล่อยให้ศักยภาพตรงนี้เราสูญหายไป นะเรามีพร้อมเลยศรัทธาเราก็มีวิริยะ สติสมาธิปัญญาอินทรีย์ห้าเนี่ยตอนนี้เราพร้อม อดีตเป็นอย่างไรโยมไม่ต้องไปคำนึง อย่าคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว
ค่ะ
นะ อย่าไปกังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงใช่ไหม
ค่ะ
นี่ เป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ จิตอยู่กับปัจจุบันนี่ แล้วให้เห็นปัจจุบันเราก็ไม่ยึด นะ
ค่ะ
อันเนี้ยจะทำให้เราเนี่ย หลุดพ้นได้เร็ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้กำลังใจเยอะขึ้นค่ะ
อืม ไม่ต้องห่วงหรอก เว้นแต่โยมไม่ทำแค่นั้นแหละ นะอ่า ดังนั้นตรงนี้จะเป็น คือมันไม่เป็นแค่กำลังใจนะมันเป็นสัจจะความจริงด้วยโยม พระพุทธเจ้าไม่ใช่มาแค่มาให้กำลังใจพวกเรานะ ท่านจะพูดแต่ความจริงส่วนความจริงนั้นเนี่ยมันไปตรงกับโยมแล้วรู้สึกว่าเป็นกำลังใจนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่มันคือความจริง นะ บอกเจ้าสรคานี้ทุลพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์แล้วเป็นโสดาบัน เออมันอาจจะไปตรงกับใครบางคนที่ยังเมาอยู่แล้ว แต่มีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาตลอดราตรีอันยาวนาน ก็ทำให้เกิดเป็นกำลังใจกับเขาเฮ้ยเรายังรอดไว้เรายังรอดนะมีโอกาสรอดอย่างเงี้ยมันคือความจริงที่บังเอิญไปตรงกับเหตุปัจจัยของคนคนนั้น นะอ่าดังนั้นพระพุทธเจ้าไม่พูดยกยอใคร ไม่พูดตำหนิใครพูดแต่สัจจะความจริง การแสดงธรรมของตถาคตไม่ยกยอไม่ตำหนิอ่า เหมือนกับพระมหากัสสปะก็แสดงธรรมโดยไม่ยกยอไม่ตำหนิ พูดแต่เนื้อธรรมเท่านั้นอ่าอย่างนี้